จากพี่โต้งค่ะกระแสตอบรับดีมากค่ะรายได้เท่าไหร่แล้วคะคุณลูกค้า
ครับ ตอนนี้ก็ทั่วประเทศ 30 ล้านแล้วครับ ตอนนี้ก็รายได้ทั่วประเทศก็ พุ่งเกิน 30 ไปล้านล้านไปแล้วครับ แต่ก็เราก็ลุ้นให้มันเดินทางต่อเนาะเข้าวีค2แล้วครับ
ในฐานะโปรดิวเซอร์ค่ะพี่มันภูมิใจไหมคะมันปังแค่ไหน
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นหนังที่ feedback ดีที่สุดในชีวิตเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เพราะเราเข้าไปสัมผัสคนในโรงเยอะมาก แล้วก็ แทบไม่เคยเจอเลยที่แบบว่าคนเขายกมือถามอะไรแล้วเขาพูดไปแล้วแบบร้องไห้ไปอะไรเงี้ยเพราะเขาอินมากเลย ซึ่งเราเจอเยอะมากทุกรอบเลยด้วยนะครับ ก็เหมือนแบบทำหนังมานี่เรื่องที่8แล้วนะฮะยังไม่เจอขนาดนี้เลยก็ เราก็รู้สึกภูมิใจมาก แล้วก็อยากให้ตัวเลขและคนที่เข้ามาดูในโรงเนี่ยยังเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
พี่แววพี่วันล่ะคะในฐานะผู้กำกับได้ยินเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้ยินเขาเสียงสั่นเราก็รื้นตามเราก็สั่นตาม
เราก็สั่นตาม
ต่าง
ใช่แล้วก็เหมือนพอได้อ่านรีวิวด้วยอะค่ะแล้วแต่ละคนเขาแบบเขาอ่านหนังเขาวิเคราะห์หนังกันแบบลึกซึ้งมากเราก็เลยรู้สึกว่าเออรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราใส่ไปอะมันมีคนแบบเอาไปอ่านเอาไปตีความต่อแล้วเราก็รู้สึกตื้นตันใจดีใจ
ก็จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าคนไทยดูหนังแบบมีคุณภาพมากเลยหมายความว่าเขาดูแบบลึกดูแบบเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าดีจังที่แบบเราได้ยิน feedback จากคนดูแบบนี้การแบบไป cinema tour ก็ให้แบบให้ความรู้สึกที่ดีมากกับเราในฐานะคนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้แบบใครที่ชอบก็อยากให้บอกต่อเพราะอยากให้แบบมีคนอีกอยากให้มีคนมาดูหนังเราอีกอะไรเงี้ยค่ะ
พาร์ทนางของเราล่ะคะเป็นยังไงบ้างใบปอเสียงชื่นชมเยอะมากเลยลูก
ก็ดีใจค่ะ รู้สึกว่ากระแสตอบรับคือ พอภาพมัน flashback ไปถึงตอนที่เราถ่ายกันจริง ๆ แล้วก็ คุ้มกับหยาดเหงื่อทุกอย่าง <laughs> ที่เสียไป
และน้ำตาแล้ว
อย่าน้ำตา
และน้ำตา
โอเคตรงนี้ล่ะคะหล่อมาก
ขอบคุณครับ
ส่วนตัว
แฟนๆชมมา
ครับผม
เออหล่อมาก
ก็อย่างแรกก็ขอบคุณที่ชมครับ ก็จริงๆก็ดีใจครับที่คนชอบครับก็คือมันเป็นเรื่องแรกของหลายๆคนตอนแรกก็มีคุยกับใบปอว่าเฮ้ยจะมีคนมาดูหรือเปล่าเราเป็นนักแสดงใหม่สุดท้ายก็มีคนมาดูเยอะกว่าที่เราคิดก็ดีใจครับที่ชอบกันครับก็หวังว่าจะมาดูกันเยอะขึ้นนะ
เย้พี่โต้งคะเห็นบอกว่านอกจากรายได้ที่ก็
ครับ
ปลื้มใจอะเนาะ มีบอกว่าจะไป
เทศกาลอ๋อ
ประกวดหนังด้วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้ข่าวนะว่าได้เข้าฉายเข้าประกวดในหลายเทศกาลนะครับ ก็จะเป็นที่โอซาก้านะครับ ที่เข้าสายประกวดด้วย แล้วก็มีเข้าชิงรางวัลชื่อว่า Most Promising Talent ด้วย ก็ลุ้นว่าจะได้หรือเปล่าซึ่งรางวัลนี้เขาไม่บอกว่าเป็นใครด้วยนะฮะบางทีเป็นผู้กำกับบางทีเป็นดาราได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ลุ้นอยู่ครับแล้วก็มีถ่ายที่อิตาลีด้วยครับเทศกาลหนังอูดิเน่ฮะ
อืม
ซึ่งพิเศษมากเพราะว่ามันจะเป็นรางวัลที่โหวตโดยคนดูนะครับก็ตื่นเต้นครับหวังว่าคนดูที่นู่นจะชอบกันเพราะว่าเราก็เอ้ยเราทำเรื่องอีสานไทยเลยอะอยากรู้ว่าคนอิตาเลียนเขาจะว่ายังไงครับ
จะมีการติดต่อซื้อขายบ้างไหมคะพี่ก้องหมายความว่าไปฉายต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ
ต่างประเทศใช่ไหมครับเรื่องนี้ก็จะเริ่มฉายแล้วบ้างแล้วนะครับก็มีที่ประเทศเพื่อนบ้านก็เริ่มลาวเริ่มละกัมพูชาแล้วเดี๋ยวจะมีสิงคโปร์ต่างๆนานาญี่ปุ่นก็คุยกันอยู่ครับพอมันไปเทศกาลแล้วก็จะมีการติดต่อมามากขึ้นเรื่อยๆครับ
คาดหวังรางวัลไหมนี่
ก็ <laughs> ได้รางวัลทางเทศกาลก็ดีครับก็แต่ตอนนี้ได้ไปฉายหลายที่ได้เข้าสายที่สำคัญที่สุดของเขาเราก็รู้สึกปลื้มมากๆแล้วครับ
ได้ก็ดีค่ะ ได้ก็ดีค่ะ
ในเรื่องของการเดินสายหลังจากนี้ฮะจะไปพบปะแฟนๆกับเพื่อนบ้านอะไรยังไงมีแบบ plan ไหมฮะ
ตอนนี้ก็เริ่มคุยกันอยู่ฮะว่าจะไปที่ไหนบ้างแล้วแต่ว่าเทศกาลที่ญี่ปุ่นแน่ๆคือผู้กำกับไปละ ครับ ก็กำลังคุยกันอยู่ครับเรื่องว่าจะช่วงเวลาไหนว่านักแสดงจะไปได้ไหมครับ
ว่าหนังแบบว่าตีตลาดมากจะมีแฟนมีตแบบต่างประเทศอะไรอย่างงี้ไหมคะ ไทย
ถามผู้กำกับ <laughs> ต้องลุ้นต้องอยู่กับที่เสียงตอบรับด้วยแหละบางทีใช่ก็ต้องดู
ใช่ใช่
เอาฝากเนาะฝากหน่อยละกันเนาะเชิญชวนทะยานเนาะทะยานสู่
เชิญชวนนิดนึง หนังไทยเนาะให้แบบกลับมากระตุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง
ได้เลย ก็เรื่องนี้เราจริงๆเป็นความตั้งใจหลักเลยนะฮะว่าหลังโควิดไปเนี่ยคนก็เข้าโรงหนังน้อยจริงๆพฤติกรรมคนเปลี่ยนไปมากๆแต่เราเนี่ย เชื่อมั่นในการดูในจอใหญ่มากเลยนะครับเพราะว่ามันอรรถรสมันก็เต็มอิ่มจริงๆแล้วก็เรื่องนี้เราก็ใส่ความละเมียดละไมแล้วก็มันมีเป็นหนังที่มีรสชาติเยอะมากเนาะทั้งตลกทั้งซึ้งทั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้แบบมาอิ่มเอมกันเราเชื่อว่าคนมันยังมาได้เรื่อยๆนะฮะก็หวังว่าหนังจะยืนโรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คนที่ดูแล้วชอบก็ฝากด้วยแล้วกันครับผมว่าเสียงของทุกคน มีความหมายมากๆกับหนังไทยนะเวลานี้นะครับผมให้น้องๆอ้อนมากดีกว่า อ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
อ้อนก่อนเลยอ้อนก่อนเลย
ก็มาดูกันด้วยนะคะ เป็นเรื่องแรก ก็อยากให้ทุกคนมาดูในจอใหญ่กันจริงๆค่ะ
<laughs> ครับผม ก็
อ้อนแรงๆหน่อย <laughs> เออ
โอ้ยเสียอาการแล้ว ครับก็จริงๆอยากให้มาดูกันจริงๆครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนจะชอบกันก็ มาดูกันนะ
เดี๋ยวพี่ไปดูวันนี้
ดีมาก
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ